ไม่เหลือแล้วลิเวอร์พูลเซ็งฟาบินโญ่เจ็บเทรนต์โชตาฟอร์มจำตัดเกรดแข้งลิเวอร์พูลเกมสอยมิดทิลแลนด์ หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับคว้าชัยชนะสองนัดรวดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับซึ่งเปิดรังแอนฟิลด์พิชิตมิดทิลแลนด์สโมสรจากเดนมาร์กไปแบบเบาๆสองประตูต่อศูนย์ซึ่งดูแล้วเป็นเกมที่กุนซือเจอร์เก้นคล็อปไม่ได้เน้นอะไรมากนักขอเพียงแค่เบียดชนะก็พอจึงไม่แปลกใจนะครับที่ใช้ชุดแข้งผสมสารโดยเฉพาะดาวรุกที่ส่งตัวสำรองเป็นตัวจริงแบบยกชุดรวมๆแล้วก็เป็นอีกเกมที่ลิเวอร์พูลเล่นไม่ได้ท็อปฟอร์มแต่ก็มีดีพอที่จะคว้าชัยชนะและนี่คือผลสอบของนักเตะหงส์แดงแต่ละคนในแมตช์แมตช์นี้นะครับเราไปดูกันเลยนะครับว่าใครจะได้คะแนนเท่าไหร่ เริ่มต้นที่อาริสันเบเกอร์ได้รับไป หกจุดห้า คะแนนนะครับต้องออกแรงเซฟตั้งแต่นาทีที่สามแต่ทว่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอบททดสอบอะไรมากนัก แม้มีช็อตออกบอลไม่ดีครั้งหนึ่งในช่วงครึ่งหลังก็ตามแต่ฟอร์มในนัดนี้ถือว่าได้ตามมาตรฐานของเขานะครับก็ถือว่าเซฟนี่อย่างยอดเยี่ยม เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ได้รับไปแปดคะแนนถือเป็นผู้เล่นที่เด่นที่สุดในเกมเกมนี้เลยนะฮะเกมรับหายห่วงช่วยเติมเกมรุกตลอดได้ดีเยี่ยมและเป็นคนอาร์เซนกับดิโก้โจต้าทำประตูขึ้นนำหนึ่งศูนย์แถมยังสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมทำประตูอีกหลายครั้งอีกด้วยซึ่งรวมแล้วสี่ครั้งเลยนะฮะซึ่งมากที่สุดในสนามในเกมเกมนี้และแน่นอนว่าจังหวะได้ประตู สองศูนย์ ก็มาจากการแทงบอลที่ยอดเยี่ยมของเขา และนัดนี้นะครับเขาก็รับ Man of the Match ไปนะฮะสำหรับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ ฟาบินโญ่ได้รับไปหกคะแนนได้รับบาดเจ็บจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาทีที่สามสิบนะครับแต่ตอนอยู่ในสนามก็คุมพื้นที่ดีๆและก็เป็นคนจัดระเบียบเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะต้องพักนานสักแค่ไหนนะฮะก็ได้รับไปหกคะแนน โจโกเมสได้รับไปเจ็ดคะแนนแม้ไม่ได้เจองานหนักอะไรมากนักแต่โดยรวมแล้วถือว่าทำได้ดีโดยเฉพาะการรับมือกับลูกโด่งชนะดวลลูกกลางอากาศถึงเจ็ดครั้งซึ่งมากที่สุดในเกมเกมนี้แต่ว่าช่วงนาทีสุดท้ายเกือบเสียท่าเหมือนกันกับจังหวะที่โดนคู่แข่งผ่านบอลเข้าไปยิงจนเกือบเสียประตู แอนดี้โรเบอร์สันได้รับไปเจ็ดคะแนนเกมรุกอาจไม่เปรี้ยงแต่เกมรับทันเหนียวแน่นนะครับวันนี้ก็สไตล์เดิมนะฮะวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดแบบไม่มีหมด จอร์แดนแฮนเดอร์สันได้รับไปเจ็ดคะแนนทำหน้าที่เป็นตัวปัดกวาดหน้าแผงหลังได้ดีแถมยังช่วยทีมขึ้นเกมรุกอีกด้วย ก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวออกไปนั่งพักหลังจบครึ่งแรก เจมส์มิลเนอร์ได้รับไปเจ็ดคะแนน อาจจะช้าตามวัยแต่ก็ช่วยได้เยอะและทำงานหนักมากในแดนกลางไม่แปลกใจที่เป็นนักเตะแท็กเกิลชนะมากที่สุดภายในทีมหงส์แดงในนัดนี้นะครับถึงสามครั้ง เชดัน ชากิรีได้รับไป หกจุดห้า คะแนนทำได้อย่างยอดเยี่ยมกับการแทงบอลให้กับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์หลุดเข้าไปอาทิตย์ให้กับดิโก้โจต้าทำประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ แต่ก็มีหลายครั้งติดโชว์ไปนิดหน่อยและมีจังหวะเสียบอลในกรอบเขตโทษของทีมตัวเอง ถ้าหากไม่โชว์นิดหน่อยนะครับรับรองคะแนนพุ่งฉูดกว่านี้ ทาคุมิ มินามิโนะได้รับไป ห้า คะแนน โดยมีความพยายามที่ดีกับการได้สตาร์ทเป็นตัวจริง แต่ผลงานก็ถือว่าน่าผิดหวังนะครับ เพราะเสียบอลง่ายและสัมผัสบอลแรกทำได้ไม่ค่อยดี ดิโก้โจต้าได้รับไป เจ็ด คะแนนครึ่งแรกอาจไม่ได้มีบทบาทอะไรมากนัก แต่ก็ยกระดับได้ขึ้นมาในช่วงครึ่งหลัง และพาตัวเองไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีในจังหวะยิงประตู ช่วยทีมขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ซึ่งถือเป็น สอง เกมติดที่เจ้าตัวทำประตูได้ ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว คุ้มแล้วค่าตัว เทพดิวักโอริกี้ได้ไป ห้าจุดห้า คะแนน สอบตก อาจจะช่วยเก็บบอลได้ดี แต่ก็ยังคงสร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับทีมไม่ได้เลย ในที่สุดก็โดนเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ หกสิบ เราไปดูตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในสนามกันบ้างนะครับ ลิสวิลเลียมแทนฟามิโยในนาทีที่ สามสิบ ได้รับไป เจ็ด คะแนน ลงไปเล่นแทนฟามิโยตั้งแต่กลางครึ่งแรกและก็เล่นได้น่าพอใจเลยทีเดียว โชว์ให้เห็นถึงความนิ่งเกินวัยในวัย สิบเก้า ปีนะฮะ โอ้โห จวดอิลีพ่อแม่พี่น้อง จอร์จิจูวานในรุ่มแทนแฮนเดอร์สันในนาทีที่ สี่สิบหก ได้รับไป หกจุดห้า คะแนน มีส่วนขึ้นเกมในจังหวะได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ และมีบทบาทไม่น้อยในแดนกลาง ซาดิโอมาเน่แทนดิวักโอริกี้ในนาทีที่ หกสิบ ได้รับไป หก คะแนนลงมาช่วยเพิ่มความอันตรายในเกมรุก แต่ก็มีทำเสียในจังหวะสุดท้าย โมเมดซาลาแทนมินามิโนะในนาทีที่ หกสิบ ได้รับไป เจ็ด คะแนนเรียกจุดโทษให้กับทีมและยิงเองเข้าไปเป็นประตูย้ำชัยชนะ สองศูนย์ โรเบโต เฟอร์มิโนแทนเดโกโจต้าในนาทีที่ แปดสิบ ไม่สามารถให้คะแนนได้นะครับ เนื่องจากเวลาไม่เพียงพอ ต่อไปเป็นเกรดของคะแนนผู้เป็นกุนซือเจอร์เก้นคล็อปนะครับได้รับไป เจ็ด คะแนน ก่อนเริ่มต้นเกมนะฮะก็รู้ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับแฟนฟุตบอลเนื่องจากเจอร์เก้นคล็อปจะต้อง rotation นักเตะอยู่แล้วนะฮะโดยต้องให้โอกาสนักเตะที่ไม่ค่อยได้โอกาสได้ลงสนามนั่นก็คือดิวัคโอริกี้ทาคุมิมินามิโนะและเชดันเชกิลี่ก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับเนื่องจากต้องพักตัวนักเตะกับโปรแกรมการแข่งขันที่แน่นเอียดอย่างนี้ ซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปก็ปรับเปลี่ยนกล้าให้ดิโก้โจต้าลงเล่นเป็นตัวจริงสองนัดติดต่อกันนะฮะเรียกได้ว่าเจ้าตัวก็โชว์ฟอร์มให้เห็นกับการคุ้มค่าตัวของเขานะฮะในนัดนี้การเปลี่ยนตัวในครึ่งหลังนะฮะโดยเจนคล็อปกล้าส่งสามประสานลงมาเลยนะฮะทำให้ลิเวอร์พูลของพวกเราได้ประตูที่สองย้ำชัยชนะไปนะครับก็มีการเก็บได้ถึงหกแต้มนะฮะนำเป็นจ่าฝูงเล่นสำเร็จส่วนอีกกรณีหนึ่งนะฮะถ้าหากสามประสานลงกันพร้อมหน้าพร้อมตาผมว่าอาจจะมีมุนอีปีอุปุยหลายกว่านี้ครับพ่อแม่พี่น้องก็ไม่เป็นไรนะครับชนะ สองศูนย์ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะฮะ ไม่เหลือแล้วลิเวอร์พูลเซ็งฟาบินโญ่เจ็บในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแฟนหงต้องลุ้นสาวก The Kop นะครับเซ็งจิตหลังฟาบินโญ่กองกลางสารพัดประโยชน์ของลิเวอร์พูลได้รับบาดเจ็บจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงต้นครึ่งแรกในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยงานนี้หงแดงเครียดสุดๆเพราะเหลือเพียงแค่โจโกเมสคนเดียวที่เป็นเซนเตอร์แบ็กธรรมชาติและมีประสบการณ์ ลิเวอร์พูลนะครับสโมสรขวัญใจแห่งศึกมหาชนพรีเมียร์อังกฤษต้องเจอกับวิกฤตผู้เล่นบาดเจ็บอีกครั้งแล้วนะฮะ ล่าสุดก็เป็นฟาบินโญ่กองกลางชาวบราซิเลียนนะครับมีปัญหาการบาดเจ็บเอ็นกล้ามเนื้อต้นขาในช่วงต้นเกมที่พบกับมิดทิลแลนด์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่มดีเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับโดยดาวเตะสารพัดประโยชน์เลือดสัมบัติบราซิลซึ่งถูกจับลงมาทำหน้าที่เป็นเซนเตอร์แบ็กจำเป็นคู่กับโจโกเมสถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ ยี่สิบแปด โดยเจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมันตัดสินใจส่งลิสวิลเลียมลงมาทำหน้าที่แทนส่วนอาการบาดเจ็บของนักเตะดูเหมือนว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บที่เอ็นกล้ามเนื้อต้นขาหรือว่าแฮมสตริงนะฮะ จากอาการบาดเจ็บของฟาบินโญ่ส่งผลให้หงส์แดงจะต้องเจอกับวิกฤตการขาดเซนเตอร์แบ็กเมื่อทีมต้องเสียเวอร์กิล ฟานไดค์ที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดเอ็นไขว้บริเวณหัวเข่านะฮะและต้องพักนานหลายเดือนขณะที่โจเอลมาติฟก็ยังอยู่ในช่วงพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บส่งผลให้สโมสรเหลือเพียงแค่โจโกเมสซึ่งเป็นเซนเตอร์แบ็กตามธรรมชาติที่มีประสบการณ์อยู่เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นสำหรับลิสวิลเลียมเป็นเพียงแค่เด็กดาวรุ่งที่ประสบการณ์น้อยมากในการเล่นเกมระดับสูงนะครับโดยเขาเคยลงสนามในแมตช์คาราบาวคัพและได้สัมผัสเกมเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆในเกมที่เอาชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ขณะที่เชฟฟันเดเบิร์ดกับนาธาเนียลฟิลิปก็ยังขาดประสบการณ์เช่นเดียวกันนะครับโอ้ยตายแล้ว ก็ขาดกองหลังนะโจเอลมาติฟรีบกลับมาด่วนเลยนะครับโอ้โหตอนนี้เหลือโจโกเมสนะฮะส่วนโจเอลมาติฟหายเจ็บแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังเรียกความฟิตให้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ ก็พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกจริงๆนะฮะตลาดนี้เราจะต้องลงตลาดนะครับก็ดูปฏิกิริยาหรือว่าดูท่าทีของสโมสรและบอสของพวกเรานะครับยังไงเสียแอดมินก็เชื่อใจบอสอยู่แล้วนะฮะจะซื้อไม่ซื้อหรือว่าดันใครขึ้นมาเล่นแทนก็ได้หมดนะฮะเพราะดูรูปทรงฟุตบอลก็ยังเป็นทีมที่ได้ลุ้นแชมป์ยาวๆอยู่เหมือนเดิมแหละครับส่งมันยังได้อยู่ครับพ่อแม่พี่น้องส่วนแฟนบอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับสำหรับเกรดนักเตะในนัดนัดนี้นะฮะจะเห็นได้ชัดเจนว่าเล่นหนืดๆเนืองๆเหนื่อยๆนะฮะไม่เพรสซิ่งเหมือนเดิมถ้าหากเล่นเหมือนเดิมผมว่าโดนถล่มแล้วนะครับสำหรับมิดทิลแลนด์นะฮะไม่ได้ดูถูกเขานะครับเพียงแต่ว่าดูจากรูปเกมนะครับมิดทิลแลนด์ไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะก็ต้องขอบคุณอลิซงเบเกอร์ด้วยนะครับที่เซฟในจังหวะหลุดเดี่ยวไปก็มีอยู่ถึงสองครั้งเลยนะฮะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับแฟนบอลของที่เห็นกันอย่างไรเชิญร่วมถล่มคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพเช่นเคยครับ